ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่รักแล้วก็เคารพทุกๆท่านเลยนะครับผมก็กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะฮะกับช่อง São Paulo ฟุตบอลที่สวยงามของเรานะครับก็เรียกได้ว่าเปิดหัวยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อย่างโคตรดุโคตรโหดเหลือเกินนะครับสำหรับทัพบาร์เซโลนานะครับโหดจนถึงขนาดชาบีนะครับเฮดโค้ชฮะออกมาชมนักเตะหลายๆคนกันเลยทีเดียวนะครับชาบีเฮอร์นันเดสนะครับกุนซือของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะครับถึงกับออกปากชื่นชมอีคายกุโดกันนะฮะเจ้าเฟลิกซ์เจ้ากันเซโลนะครับที่โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวในฤดูกาลนี้นะครับหลังจากที่ได้ 3 คนที่เข้ามาก็ทำให้บาร์เซโลนานั้นมีเกมรับที่แน่น มีเกมรุกที่ดีเหลือขนาดนักจริงๆนะครับนักเตะอย่างเช่นเจ้าเฟลิกซ์นะครับที่ย้ายมาแบบยืมตัวนะฮะตัวเขานั้นก็ได้ตอบแทนความไว้วางใจของชาบีที่ให้เขานั้นออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงนะครับเป็นนัดที่ 2 ติดต่อกันครับโดยยิงไปถึง 2 ประตูแล้วก็ทำอีก 1 แอสซิสต์นะครับโอ้โหสุดจัดเหลือเกินนะครับร่างทองของเจ้าเฟลิกซ์เนี่ยโหดจัดเลยนะฮะช่วยให้บาร์เซโลนานะครับไล่ถล่มรอยัลอันเวิร์ดไป 5-0 ฮะเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมานี้นะครับผมโดยตัวของเฮดโค้ชชาบีนะครับได้ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมและพูดถึงผลงานของทีมว่าระหว่างชัยชนะนัดนี้กับชัยชนะ 5-0 เหนือเรอัลเบติสเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาผมคิดว่ามันอาจจะเป็นคุณภาพที่ดีที่สุดที่พวกเราผลิตขึ้นมานับตั้งแต่ผมย้ายเข้ามาคุมทีมเลยแหละนี่คือหนทางที่พวกเราต้องการอยู่ทีมทำให้ผมรู้สึกภาคภูมิใจเหลือเกินเราได้เสริมนักเตะซึ่งเข้ามาช่วยพัฒนากลุ่มผู้เล่นของเราที่มีอยู่แต่โดยรวมแล้วพวกเรานั้นเล่นได้ในระดับสูงมากเลยทีเดียวกุนโดกันสุดยอดมากเหลือขนานับไม่มีอะไรที่ผมต้องบอกเขาเลยว่าเขาไม่เก่งเขาเก่งขนาดนั้นเชียวแหละส่วนคันเซโลก็เหมือนกันส่วนเจ้าอีกคนทำผลงานได้อย่างถูกต้องทันทีเข้ากับสไตล์การเล่นของพวกเราเป็นอย่างมากเขาเข้าใจบทบาทอย่างสมบูรณ์แบบฉบับของพวกเราพวกเราต้องรักษาความมุ่งมั่นและความเข้มข้นแบบนี้เอาไว้ฟานโบเมลบอกพวกเราว่าพวกเรานั้นมีทีมที่ดีมากๆในเวลานี้เจ้าเฟลิกซ์มีคุณภาพตั้งแต่เกิดมานั่นคือเหตุผลข้อแรกที่ทำให้เขาปรับตัวเข้ากับเราได้ง่ายเหลือเกินและอย่างรวดเร็วมากโดยไม่ต้องสั่งสอนอะไรให้มันยุ่งยากมากมายตัวเขาและนักเตะคนอื่นๆของผมนั้นทุกคนกำลังสนุกกับการเล่นของบาร์เซโลนาในเวลานี้พวกเราเล่นฟุตบอลได้อย่างดีกว่าเมื่อก่อนหลายพันเท่าและนี่น่าจะเป็นผลงานที่ดีที่สุดตั้งแต่ผมย้ายเข้ามาทำงานเลยแหละกันนี่นะครับคือบทสัมภาษณ์ของเฮดโค้ชใหญ่ของทีมนะครับโอ้โหก็เรียกได้ว่าแฟนอาซูกราน่าตอนนี้ก็ชื่นชมชื่นมื่นหัวอกหัวใจเนี่ยเรียกได้ว่าฟูฟ่องกันเลยทีเดียวนะครับเมื่อผลงานของทีมนั้นโคตรจะสุดเลยข้ามมาในส่วนของฝั่งนักเตะเจ้าเฟลิกซ์กันบ้างนะครับหลังจากที่เฮดโค้ชใหญ่ชาบีเฮอร์นันเดสฮะออกปากชมเปาะเหลือเกินนะครับเจ้าตัวก็รีบเปิดอกทันทีเลยนะฮะว่าตัวเขานั้นกำลังมีความสุขมากๆในทัพบาร์เซโลนานะครับผมบอกว่าตัวเองนั้นรู้ใจกับโรเบิร์ตเดวานลอฟสกี้เป็นอย่างดีเลยนะครับเจ้าเฟลิกซ์นะครับดาวเตะของบาร์เซโลนานะครับเปิดเผยว่าตัวเขานั้นเล่นอย่างแบบมีความสุข มากๆเลย ภายหลังทำ2ประตูกับ1แอสซิสต์นะครับช่วยให้อาซูกราน่านั้นเปิดลังถล่มรอยัลอาเวิร์ดนะครับทีมจากเบลเยียมไป5-0ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลุ่ม S นะครับตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับเจ้าเฟลิกซ์นั้นกลายเป็นนักเตะส่วนเกินของแอตเลติโกมาดริดอย่างน่าตกใจเลยนะครับจนตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายทีมอย่างหนักเลยในช่วงเวลาที่ผ่านมา แต่กว่าตัวเขานั้นจะย้ายทีมนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานี่ก็ต้องรอจนถึงโค้งสุดท้ายกันเลยทีเดียว โดยเป็นบาร์เซโลนานะครับที่ยื่นมือมาฉุดเขาขึ้นจากโคลนตมนะครับยืมมาร่วมทัพ และตอนนี้นะตัวเขาก็ได้ตอบแทนผลงานความไว้วางใจ ให้กับบาร์เซโลนาที่ช่วยชุบชีวิตเขาอีกครั้งโดยการทำไป 3 ประตูจากการลงเล่น 3 นัดทุกรายการนะครับเรียกได้ว่าร่างทองเหมือนสมัยอยู่กับเบนฟิก้ากันเลยทีเดียวนะครับโดยแข้งในวัย 23 ปีนะตัวเขาก็ได้กล่าวว่าเราเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเลยเราทุกคนผมดีใจกับชัยชนะแห่งนี้มากๆ ผมกำลังมีความสุขแบบสุดๆเพราะผมนั้นกำลังสนุกกับตัวเองบรรดาเพื่อนๆร่วมทีมก็ช่วยผมได้เยอะจริงๆ ผมดีใจมากๆเลยที่ได้เล่นเคียงข้างกับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับเขาเป็นศูนย์หน้ามหากาฬจริงๆ ก่อนจะมาอยู่ที่นี่ผมมีโอกาสได้ดูเขาเล่นบ่อยมากๆจนถึงขั้นพูดเลยว่าผมอยากเล่นคู่กับเขาและรู้การเคลื่อนไหวของเขาเป็นอย่างดี ผมมาอยู่ที่นี่ก็ช่วยเพื่อให้งานของเรานั้นประสบผลสำเร็จเราทุกคนต่างมีส่วนร่วมทำให้แฟนบอลมีความสุขและพึงพอใจ มันเป็นเรื่องที่น่าบังเอิญและน่ายินดีอย่างมากเอากันเซโรย้ายมาร่วมทีมอยู่กับผมเขาเป็นเพื่อนรักโปรตุเกสด้วยกัน และหลายๆ คนพูดถึงเรื่องของสองเจ้ากันเลยแหละกันนี่แหละครับโอ้โหตัวเขานั้นก็ได้ออกมาเปิดอกเปิดใจกันเลยทีเดียวนะครับหลังประสบปัญหาย่ำแย่กับเชลซีแล้วก็ประสบปัญหาย่ำแย่กับแอตเลติโกมาดริดนะครับโอ้โหนานมากแล้วนะที่เราไม่ได้เห็นความสุขของเจ้าเฟลิกซ์แบบนี้นะครับตอนนี้โมเมนตัมของทีมบาร์เซโลนานั้นก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนๆอาซูกลาน่าจริงๆนะครับเอาละครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการรายงานข่าวสารประจำวันนี้นะครับขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับรวดเร็วกระชับฉับไวไม่ยืดเยื้อก็ต้อง São Paulo ฟุตบอลที่สวยงามของเรานี่แหละครับผมขอบคุณมากๆขอบคุณจนสุดหัวใจเลยนะครับที่คอยสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับผม
I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.